สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดังๆหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ
โอเค เอ่อ คลาสนี้เป็นคลาสวันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
วันที่สองครับ
เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ วันมีนา
อ๋อ <laughs> วันนี้วันที่
สุกร์แล้วก็
แปดเก้า
แปดค่ะ
เก้า
ครับ
แปดเก้าดิแปดเก้า
เอ้ยวันนี้วันศุกร์เหรอ
แปดเก้าถูกป่ะ
วันศุกร์วันศุกร์
แปดเก้า เมื่อวานวันที่แปด วันนี้วันที่เก้านะครับ
วันนี้วันที่เก้ามีนา
โอเคครับ อ่ะ ถามนิดนึงครับ ก่อนมาเรียนเนี่ย ไอเดีย ไอเดีย eBay เป็นไง ไอเดียการหาของ หลังเรียนแล้วเป็นไง
แตกต่าง
แตกต่างป่ะ ความรู้สึกมันแบบของมันเยอะขึ้นไหมฮะ
คืออย่างน้อยเริ่มได้ไอเดียมากขึ้นนะครับว่าสินค้าเนี่ยที่จริงๆแล้วสำคัญที่สุดคือตลาดใช่ไหมครับแล้วเราต้องรู้ว่าตลาดเขาต้องการอะไรแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมีความคิดแล้วว่าเออเราจะหายังไงให้ตลาดเขาต้องการ
ใช่ป่ะ อย่างที่บอกว่าไปเดินที่อุดรใช่ไหม
ใช่
เริ่มแบบมีอะไรน่าหยิบขึ้นมากขึ้นใช่ป่ะ จากเมื่อก่อนแบบเดินผ่านๆ จะมีหลายคนคิดอย่างนี้นะ แบบเดินผ่านๆไม่ได้คิด พอสมองเราพอเริ่มวิเคราะห์เป็นนี่ว่า เฮ้ย ไอ้นี่จะขายได้ไหมวะ ไอ้นี่เท่าไหร่ มันสมองเป็นอย่างนั้นไปเลย เอ่อ พอวิเคราะห์เป็นครับ เรื่องไอ้เรื่อง เอ่อ เรื่องไอ้วันเวลา เรื่องถูกที่ถูกเวลาสำคัญป่ะ
ถูกที่ถูกเวลาคือ
เอ่อ ไอ้ตรงลงวันเวลา ลงหมวดหมู่
อ๋อใช่
สำคัญไหมครับ ทำเลไง ทำเล
ครับ
มันต้องเริ่มคิดได้เป็นแล้วว่าประเทศไหนมันเช้าตอนไหนเย็นตอนไหนใช่ไหมครับครับ
ใช่ไหมสรุปทั้งหมดนะครับ เอ่อ เรื่องจัดโปรโมชั่นเป็นไง จริงๆแล้วยากไหม
ไม่ใช่
จัดง่ายไหม
ถือเป็นทริคที่สุดยอดมาก
แล้วเราไม่ได้ตัดราคาด้วยนะ
อืม
ใช่
จริงป่ะ ปัญหาสำคัญคือการทำ การทำลายตลาดคือการตัดราคา แต่เราไม่ตัดราคานะครับ
ใช่
ตัดราคาคือการทำลายตลาด
อืม
การทำรูปเร็วครับ การทำรูปเร็วชอบไหมครับ
โอ้อันนี้ชอบมากเพราะว่ามันใช้ประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะแค่ใน eBay เลยแต่ในทำงานทั่วไปในการอัปโหลดรูปขึ้น Facebook ขึ้นอะไรต่ออะไรนี่ทีนี้อ่ากระดิกนิ้วเลย
กระดิกนิ้ว
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้แต่ละรูป
โอ้เห็นไหมผมบอกแล้วไม่ต้องมีสคริปต์หรอก พูดมาเองหมดเลยเนี่ย <laughs> เป็นไงครับ ทำรูปเร็ว
เห็นเห็นเห็นด้วยกับพี่เขาเลยครับก็เดิมจริงผมก็มีทำ Photoshop บ้าง
อือฮึ
แล้วก็โอ้โหทำแต่ละภาพก็ใช้เวลาเยอะมากแต่พอรู้เทคนิคอันนี้ก็โอเค
จริงๆแล้วถ้าพูดตรงๆมันเกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องอบรม Photo ไออบรม eBay ไหมฮะ เราทำรูปเร็วเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะเขาจะมาจัดอยู่ในนี้ไหม
ไม่จริงๆแล้วมันมันดูเหมือนมันไม่เกี่ยว
มันคือโปรแกรม Photoshop เลยนะ
ใช่
ใช่ป่ะ เป็นหลักสูตร แต่ว่ามันก็เกี่ยวป่ะ
เกี่ยว
เกี่ยวนะครับ
ตรงๆครับ
อ่า การทำแคตตาล็อก ตัวสุดท้าย แคตตาล็อกเป็นยังไงบ้างครับ บรรยายมาเลย ความรู้สึก
จริงๆมันก็เป็นการต่อยอดของกับเรื่องไอ้ไอ้โปรโมชั่นใช่ไหมฮะแต่ว่าผมว่าเออมันก็แบบสุดยอดอะมันสามารถทำให้เราขายของที่แบบไม่ได้ list บน eBay
ได้ด้วย ของที่ยังไม่ได้โพสต์หรือของที่หมดไปแล้ว
ได้ด้วยต่างหากใช่ ใช่
อ่าฮะ
มันก็ทำให้คนเขาคนเขามีโอกาสเข้ามาดู account ของเราดูข้อมูลสินค้าเราเยอะขึ้น
แล้วมันเป็นเหมือนเป็นการเชิญชวนด้วยรูปภาพปะ
ใช่
ใช่
ดีกว่าแบบอยู่เฉยๆ แบบไม่เห็นรูปภาพ มี store ก็ไม่เห็น
ใช่ใช่
ใช่
ถูกไหมฮะ แล้วก็มันทำให้ต้นทุนลดไหม
โอ้ลดเยอะมาก
ต้นทุนลดกำไรเพิ่ม
ครับ
ถูกไหมครับ เรื่องงานเอาใจลูกค้าครับ สำคัญไหมครับ
มาก เห็นด้วยมากๆกับเรื่องนี้
มากๆเห็นด้วยมากๆคือก่อนไม่ก่อนมาเรียนคิดเรื่องนี้ไหม
คิดฮะแต่ว่ามันก็ต้องมันก็ต้องหาแท็กติกแล้วมันก็หาไม่เจอว่าเออมันจะเล่นยังไงกับลูกค้า
ใช่ปะสำคัญไหมฮะขายของได้แล้วบางคนไม่ได้ feedback มีเยอะไหม แต่ทำยังไงให้ขายได้แล้วได้ feedback สำคัญไหม
มาก
มันทำให้เราหลุด limit เร็วปะ
ใช่
มันทำให้เวลาเราขายของไปนานๆเนี่ยคะแนนแทนที่แบบขายของเท่ากันกับเขาอ่ะแต่ feedback เราวิ่งเร็วอ่ะมันยิ่งเสริมสร้างความน่าเชื่อถือทำให้ขายของง่ายขึ้นปะ
ใช่ อืม
แล้วหลักการการเอาใจผมถามว่าเอาทำยากไหมครับ
ไม่ยากเลย คือเมื่อก่อนเนี่ยคือเท่าที่เคยซื้อของทางทางอินเทอร์เน็ตมาเนี่ย
ครับ
ส่วนมากก็เพียงแค่ว่าลดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอมานั่งฟังตรงนี้เนี่ยทำให้เข้าใจเลยว่ามันมีวิธีที่เราสามารถจะทำให้คนเขา
อ่า ถ้าถ้าให้ผมพูดนะอารมณ์มันเหมือนประมาณจีบสาวอะแต่แบบทำอะไรมันเล็กๆน้อยๆให้มันเขาประทับใจอะ
อ่า ใช่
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 ใช่ป่ะแบบนิดๆน้อยๆแบบเขาเขาก็คิดนะแบบบางครั้งบางทีนะผมเคยจีบผู้หญิงเงี้ยเราพับเก้าอี้เขานั่งเงี้ยเราไม่คิดแต่เขาคิดป่ะ
อืม
กึ่งๆเดียวกันใช่ป่ะครับก็คือสร้างความประทับใจให้ผู้ซื้อเล็กๆน้อยๆ
อ่า
แล้วสุดท้ายคะแนนมาไหม
ใช่ใช่
นะครับ เอ่อสุดท้ายครับผมถามนิดนึง value ของคลาสเนี่ย ที่เราคิดว่าที่เราเรียนมาเนี่ยเก็บมาถ้าคนละ สองพัน ถ้ามาหลายคนเก็บ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ผมถามว่าจริงๆแล้วคลาสเนี่ยถ้าคุณรู้ว่าเรียนขนาดนี้ได้ความรู้เท่านี้คิดว่าประมาณเท่าไหร่ดี มูลค่าที่แท้จริง
มูลค่าที่แท้จริง
คิดว่าได้เท่านี้ความรู้ที่ได้เท่านี้ควรถ้าเกิดจ่ายเท่าไหร่ยอมจ่ายอ่ะ
เคยเคยฟังเคยมีข้อมูลมานี่บางบางคลาสเขาถึงเป็นหมื่น
อือฮึ
อ่าแต่ว่าพอมานั่งเรียนแล้วคือผมคิดว่าโดยเนื้อหาเนี่ยมันไม่มันวิธีการที่จะทำเนี่ยใช่ไหมครับพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมว่าที่เสียเงินเท่านี้เราได้ความรู้สามารถจะไปต่อยอดได้มากมายเนี่ยผมว่าโอ้มัน
คิดว่าเท่าไหร่ดี
คุ้มค่ามาก
พี่อ่ะพี่มาหลายคนพันเจ็ดใช่ป่ะคิดว่าเท่าไหร่ดีถ้าเกิดมูลค่าที่แท้จริง
ใช่
ความคุ้มค่า
มันคุ้มค่า
ให้เท่าไหร่ คิดหนัก
หมายถึงเป็นราคาหรือเป็นยังไง
ปกติที่ว่าถ้าเกิดเซ็ตราคาไม่ยอมมาเรียนรู้ว่าได้เท่านี้
อ๋อ ถ้าเป็นแบบนี้ส่วนมากเขาก็ก็หลายพันอยู่เหมือนกัน
หลายพันเท่าไหร่ดีครับหลายพัน
ใช่ อันนี้ไม่รู้เพราะว่า
<laughs> อ้าวอีกคนนึงไงให้เท่า
เคยเคยเคย
เอาผมคิด
ไหร่ดี
นั่งเรียน
ง่ายๆแล้วสี่ห้าพันคือตัดสินใจได้เลยหมายถึงว่า
อืม
ถ้ารู้ว่ามาเท่านี้สี่ห้าพันก็ยอมพี่ยอมไหมสี่ห้า
ใช่
ใช่ใช่ก็เป็นได้ครับ
พัน ใช่ป่ะครับ
ครับ
สรุปก็คือแต่ครั้งนี้เราคิดอย่างนี้แหละเพราะว่าของเราก็คือเราแบบเราไม่ได้มีออฟฟิศอะไรครับเราไม่ต้องมีค่าเช่าเพราะฉะนั้นคอสมันก็เลยลดลงมาตรงนี้นะครับ
ใช่ ครับ
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ